ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิงควายงามนะครับอยู่ตลาดนัดศรีบุญเรือง ตัวนี้เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ พี่น้อง คุณพ่อตั้งราคาขายไว้หลายปานนะครับนี่
ตั้งไว้95,000
ตั้งไว้ที่95,000 บาทนะครับ พี่น้อง
น้องเรือคือกันครับ
อายุจักปีแล้วครับ คุณพ่อเนี่ย
ครับพี่น้องเขา
2 ปี
เขียนมาบอกครับขอบคุณหลายๆที่
2 ปี
ให้ประกาศเนาะ
อายุ2 ปี 3 เดือนนะครับ พี่น้อง
ขยับรถเนี่ยนะครับ
เป็นควายตัวเมียนะครับ นี่นะครับ เบื้องลักษณะ รูปพรรณสันฐานของควายตัวนี้นะครับ เป็นควายตัวเมียนะครับ พี่น้อง คุณพ่อเพิ่นตั้งราคาไว้ที่95,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเบื้องแข้งขานะครับ เบื้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ พี่น้อง เบิ้งถุงเท้านะครับ เบิ้งตีนนะครับ นี่นะครับ เบิ้งอ่องข้อมันนะครับ พี่น้อง ลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ
ของแท้เลย
ครับลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ เป็นควายตัวเมียนะครับ ผู้ใดอยากได้ควายสายพัฒนา ควายแม่พันธุ์แม่สาวนะครับ อายุ2 ปีกว่านะครับ
20,000ก็นี่ครับ พันเดียว
ครับนี่จะพามาเบิงควายงามสองตัวนี้นะครับ เป็นกำลังต่อรองราคากันนะครับ
ขายว่ามัน เงินที่บ่ได้พ่อ
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ สูงประมาณ137 เซนติเมตรนะครับ พี่น้อง
แต่ผมอยู่ต่อคุยผมซื้อผมยังมา ให้ได้ของกับเจ้าได้เป็นคนได้ผมมาผม
เนี่ยนะครับสองตัวเลยนะครับ
เอาซอยล่างมือนะครับ
โอ้ยมันบ่กระทั่งเอา8,000ไป ไป8,000ไป
อันละ10 บาท พี่น้องเพิ่นเอามาขายลูกหลาน
5,000แต่นี่แต่ตุ้มบ่
5,000ไป
มันขาดหลายขาดหลายตัวเดียว
ลูกให้ขายบ้าน
มันหลายอยู่หรอกไปเขามีแต่ตัวมันขาดหลายไป มันมีแค่กับปันกันไปเว้ย
นี่นะครับสองตัวนี่130,000 บาทนะครับ กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ ครับ
โอ้ยมันก็อ้วน
พี่น้องแจ้งม ไปบ่ใช่แม็กอยู่ในวงนั้น ไปบ่ใช่แม็ก
130,000 บาทนะครับ
กองด้วยการ
ควายงามนะครับพี่น้อง อ้วนท้วนสมบูรณ์ทั้งสองตัวนะครับ เป็นควายตัวผู้นะครับ
ผู้ว่าจำกัดมานะครับทั้งอำเภอกัน
กำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับ
ทุกคนนะครับ นี่แม็กบริการอยู่ทั้งหน้า10 บาท10 บาท นะครับ
นั่นนะครับ ผู้ซื้อเพิ่นก็อยากได้นะครับเพิ่นจะเอาสเปรย์หมายแล้วนะครับ
2,000 โอ้ 5,000มันบ่ได้คือผมคิดหรอก
นั่นนะครับ สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับผมจะพามาเบิงราคาควาย อยู่ตลาดนัดศรีบุญเรืองนะครับ คุณพ่อนี่ควายตัวนี้ตั้งราคาขายไว้หลายปานใดครับนี่
โอ้ย 12,000 ครับ
12,000
120,000 20,000
120,000
ลูกนำโชคครับ
ลูกของนำโชคครับ นำโชคนี่อยู่สายคุณพ่อโทษขอโทษหลายๆครับ
น้ำโชคมันสายเลือดของอุดรเนี่ยเพชรอุดร
อ๋อสายของเพชรอุดร
มันบนสายของลูกสายของเพชรอุดรแล้ว
อ๋อครับผมครับลูกของนำโชคเนาะครับ เป็นควายตัวผู้หรือตัวเมียครับเนี่ย
ตัวเมียครับ
เป็นควายตัวเมียอายุจักเดือนจักปี
14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับ เป็นควายตัวเมียลูกของนำโชคเนาะครับ สายอุดรก็ว่าได้เนาะ
ลูกของเพชรอุดรด้วยน้ำโชค
อ๋อ ควายตัวนี้เป็นลูกของนำโชค นำโชคเป็นลูกของเพชรอุดร
แม่น
โอ้ครับผมครับ
หูดำ
ปลายหูดำนี่หมาย
จากสายเพชรอุดร
โอ้ถ้าปลายหูดำนี่
สายเพชรอุดร
โอ้ครับผมครับครับ เพราะผมกับบ่รู้เนาะครับพี่น้อง ก็เลยต้องสอบถามคุณพ่อเพิ่นนะครับ ตั้งราคาไว้หลายปานใด
120,000
120,000นะครับพี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองราคาได้นะครับ นี่นะครับ เป็นควายสายพัฒนานะครับ ครับ นี่จะพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้คุณพ่อตั้งราคาไว้หลายปานใดครับนี่
80,000ครับ
ตัวนี้ตั้งราคาไว้80,000เป็นลูกของตัวไหนอีกครับนี่ ลูกของเบิ้มพันล้านบ่ครับ เป็นตัวเมียหรือตัวผู้ครับนี่
ตัวเนี้ย
เป็นตัวเมียอายุจักเดือนคุณพ่อ อายุ12 เดือนนะครับครบปีพอดีนะครับ เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับพี่น้อง นี่นะครับตั้งราคาไว้ที่ 80,000 นะครับ เปรียบเทียบใช้แล้วนะครับ ตัวนี้จะน้อยกว่าตัวของลูก ของ
122กับ 135 134
ครับ ครับ ครับ
ความสูง
ความสูงนะครับ ตัวนี้สูง122ตัวนั้นสูง134นะครับ ครับนี่อีกตัวหนึ่งของคุณพ่อตัวนี้ตั้งราคาไว้หลายปานใดครับเนี่ย
60,000กัน
ตัวนี้ก็ 60,000 สูงประมาณเท่าไหร่คุณพ่อเนี่ย
120ครับ120
สูง120 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบ ตัวนี้ ราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
60,000
60,000 สูง120 เซนติเมตรนะครับ อายุ
บ่ถึงปีหรอกครับประมาณ11 เดือนกว่าๆ
ประมาณ 11 เดือนเนาะครับ ตัวนี้นะครับ เท่าไหร่ก็คุณพ่อราคา ตัวนี้ 80,000 นะครับ ตัวนี้ล่ะครับเนี่ย
120,000
ตัวนี้ 120,000นะครับตัวนี้ลูกของนำโชค ตัวนี้ลูกของเบิ้มพันล้าน
ตัวนี้ก็ลูกเบิ้ม
ตัวนี้ก็ลูกเบิ้มพันล้านนะครับ คุณพ่อมีเบอร์โทรบ่ครับนี่
นี่
บอกเบอร์โทรไป
08
เบอร์อีหยังครับคุณพ่อ
087
087
054
054
1390
1390คุณพ่อเสือไว้หยังครับ
นี่ตัวน้อยครับ
เสือตาน้อย อยู่บ้านไหนครับคุณพ่อนี่
นี่หนองพญายชุมแพครับ
โอ้มาจากชุมแพเนาะครับ นี่นะครับผู้ใดสนใจควายตัวนี้นะครับเป็น3 ตัวนะครับพี่น้อง เป็นควายสายพัฒนาก็โทรเข้ามาสอบถามคุณพ่อเพิ่นได้นะครับ มักตัวใดราคาใด เบิ่งกันเอานะครับ นี่คุณพ่อเพิ่นเอามา ตลาดนัดโคกระบืออำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ นัดวันที่ 27 เมษายน 2564 นะครับพี่น้อง
นี่ 60,000ตัวนั้น120,000ก็ตกลงกันต่อ 85,000ผมเดียว95,000ถามราคาแบบ ตัวนี้ลูกเบิ้ม
นี่นะครับเบิ่งกันเอานะครับพี่น้องเป็นควายน้อยก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าพอของควาย3 ตัวนี้นะครับ เป็นควายเงินล้านสายพัฒนาราคาก็เลยแพงตามสายของพอเขานะครับ ก็คือซื้อไปเป็นควายพอพันธุ์เป็นควายแม่พันธุ์นะครับเพราะว่าควาย3 ตัวนี้เป็นควายแม่นะครับพี่น้อง ถ้าเป็นควายที่เฮาเลี้ยงกันโดยทั่วไปควายซ้ำนี้ก็ราคาก็ประมาณ 30,000นะครับเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับมันจะเป็น2 เกรดนะครับ อันนี้เป็นควายสายพัฒนาลูกควายเงินล้านนะครับเป็นควายงามนะครับ
ได้ซ้ำใดซ้ำนั้นหรอก
อันนี้นะครับ 60,000 บาทถ้าเป็นควายโดยทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 สาเหตุที่คุณพ่อเพิ่นตั้งราคาไว้ที่ 60,000 เพราะว่าพ่อของควายตัวนี้เป็น เบิ้มพันล้านนะครับเบิ้มพันล้านก็เป็น พ่อพันธุ์ควายงามราคาหลักล้านนะครับผู้ใดก็รู้จักกันนะครับในวงการ ควายไทยสายพัฒนานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเพิ่นตั้งราคาไว้ที่ 80,000 นะครับ ก็เป็นลูกของเบิ้มพันล้านคือกันนะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้นะครับเพิ่นตั้งราคาไว้ที่ 120,000 บาท เป็นลูกของนำโชคนะครับ นำโชคเป็นลูกของเพชรอุดรนะครับ นี่แหละครับควายสายพันธุ์สายพัฒนาสายเงินล้านราคามันจะแตกต่างจากควาย เศร้าไห้เศร้าหน้าเฮ้านะครับที่ผมได้เปรียบเทียบว่า เต้าควายตัวซ้ำนี่นะครับโดยปกติเพิ่นก็จะซื้อขายกันที่ 30,000 หรือ 28,000 นะครับ ครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับ แต่ผมก็จิพาไปเบิ่งควายราคา 25,000 28,000 30,000 ให้เบิ่งจะได้เปรียบเทียบกันได้นะครับพี่น้อง ผมจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ